เทพองค์ไหนนะทำหน้าที่ในการสร้างโลกใบนี้พระอะไรเอ่ยลงท้ายด้วยคำว่าพรหม พระพรหมเขาก็เลยเชื่อว่าโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่พรหมลิขิต พรหมลิขิตจึงเป็นแนวความคิดของพราหมณ์ฮินดู แต่พุทธเนี่ยเชื่อว่า action ของเราต่างหาก การกระทำของเราต่างหากที่เป็นคนกำหนดชีวิตเราเอง และการกระทำหรือ action เนี่ยภาษาสันสกฤตนะครับเขียนด้วยคำว่ากรรม ก็คือกรรมลิขิต พุทธจึงเชื่อเรื่องกรรมลิขิต แต่พราหมณ์ฮินดูเนี่ยเชื่อเรื่องอะไรตอบครูแกงส้มพรหมลิขิต แล้วก็เติบโตมาจนกระทั่งอายุเท่าไหร่นะครับตัดสินใจออกผนวดตอบครูแกงส้ม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ปี ใช้ระยะเวลาหกปีเต็มกว่าจะตรัสรู้กระบวนการสุดท้ายก็คือการบำเพ็ญเพียรทางจิต แล้วก็สามารถตรัสรู้ได้นักเรียนครับยามนักเรียนจดนิดนึงยามที่พระพุทธเจ้าสามารถตรัสรู้ได้ชื่อว่าออกเสียงครับ อาสวัคขยญาณ เด็กๆออกเสียงลูกหนึ่ง สอง สามอาสวัคขยญาณใครออกใครไม่ช่วยครูแกงส้มออกเสียงเด็กๆครูจะไม่ใจดีเห็นดอกไม้ใบไม้ด้านหน้านี้ไหม อ่าครูเด็กกินนะลูกนะโอเคนะคะครูหิวแล้วนะออกเสียงพร้อมกันอาสวัคขยญาณ อ่าเด็กๆครับคำว่าญาณตัวนี้เด็กๆญาณเนี่ยตัวนี้คือปัญญา ขยะคำนี้ลูกแปลว่าการกำจัด อาสวัคตัวนี้แปลว่ากิเลสที่หนา กิเลสที่หนา ที่หนามาก แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นในยามนี้ครับ สิทธัตถะเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงใช้ปัญญาครับไปกำจัด ไปสลายสลายอะไรสลายกิเลสที่หนาเนี่ยให้หมดไป เมื่อกิเลสที่หนาได้หมดไปแล้วพระองค์ก็เลยดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงแล้วตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง อันนี้ทันที่ครูสอนไหม ทีนี้ต่อนะครับ ก็พยายามจะไตร่ตรองในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ได้ว่าเวไนยสัตว์ใครนะพอจะสอนได้บ้างอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหลักธรรมที่จะเอาไปสอนนะครับเงยหน้าดูบนจอก็คือหลักธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจสี่ ในห้องนี้ครูไม่ช่วยทางบ้านครับครูแกงส้มไม่ช่วยนักเรียนค่อยๆไล่ให้ครูแกงส้มฟังอริยสัจสี่สี่ข้อมีอะไรบ้างครับตอบครู สมุทัย ทันที่เห็นใช่ไหมครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคจากนั้นเงยหน้าฟังคุณครูแกงส้มครับหนูแยกเห็นไหมว่าครูแยกเป็นสองฝั่งคือฝั่งสีเหลืองแล้วก็ฝั่งสีชมพู นักเรียนจดนิดนึงลูก ฝั่งสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นผล และสมุทัยกับมรรคเนี่ยคือฝั่งที่เป็นเหตุ งั้นช่วยบอกคุณครูแกงส้มทัวร์หน่อยเร็วแสดงว่าความทุกข์เนี่ยเป็นผลหรือเป็นเหตุตอบครูจากภาพ เป็นผลขอเสียงดังนะครับทุกข์เป็น สมุทัยเป็น นิโรธเป็น แล้วมรรคเป็น ทำไมวางแบบนี้